ค่ะปู่คะนมัสการตอนเช้าๆเด้อค่ะปู่
อืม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 เจริญพรเจริญพร
ค่ะ ค่ะพอดีก็มาเยี่ยมมายามปู่คือเก่าเนาะค่ะปู่เนาะค่ะ
อืม
ก็ งวดที่แล้วพี่น้องป้องไปก็ขอบคุณปู่หลายๆค่ะได้โชคได้หมานน้ำปู่
อืม
ค่ะก็เดี๋ยวก็สิทยอยโอนเงินมาซอยเฮ็ดซอยสร้างศาลาน้ำปู่
อืม อ่าสร้างกุฏิรองรับญาติโยมที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมเยียนวัดนี่ละ
ค่ะ ค่ะมัน
นั่น ก็แบบว่าก็มีญาติมีโยมเพิ่นจะมา
อืม
มีโยมมาเฮ็ดมาสร้างซอย
อืม
บัดนี้ก็ ปู่นั่นเห็น เอฟ ซี หลายๆช่องเอาไปขึ้นในกลุ่มเฮ็ดกลุ่มมา
อืม
หวยลับวงในของกลุ่มปู่ห้าเจ็ดแปดขึ้นที่นี่ปู่บ่ได้เฮ็ดปู่บ่ได้บอก
ค่ะ
ไปหาตั้งกลุ่มขึ้นแบบนั้นนั้นเป็นการเลี่ยไล่เขา
ค่ะ
อ่าคนละ เก้าสิบเก้าบาทหรือว่าคนละเท่าไหร่เขาจะตั้งขึ้นมาเขาได้กลุ่ม
อืม
บาทนี้ถ้าผู้ใดเห็นในกลุ่มใดต้องโทรมาหาปู่ก่อนอย่าฟ้าวเขาไปเสียเงินเพราะว่าปู่ตั้งกลุ่มจริงบ่
ค่ะ ค่ะ
อ่าอย่าฟ้าวไปเฮ็ดอย่าฟ้าวไปนี่ให้ถามปู่โทรมาถามเบอร์โทรปู่ก็มี
ค่ะ
ว่าปู่ได้ตั้งกลุ่มขึ้นอีหลีบ่
ค่ะ
นั่นล่ะปู่บ่บ่เฮ็ดจังซั่นให้ เอฟซี
ค่ะ
ทุกคนนี่ปู่ได้ให้ความจริงใจ
ค่ะ
เพราะว่าเฮ็ดแบบนี้มันเสียหาย
ค่ะปู
เสียหายทั้งสองฝ่ายเลย
ค่ะอืม
อ่า นี่ล่ะปู่ก็บ่อยากให้ตั้งกลุ่มขึ้นมาล่ะก็ต่อไปนี่ปู่ก็ได้ปิดฉากคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้าย
ค่ะ
ต่อไปที่บ่เห็นคลิปที่บ่มีคลิปปู่ห้าเจ็ดแปดอีก
อืม
ถ้าตั้งขึ้นมาถ้าดังขึ้นมาเขาก็เอาไปตั้งกลุ่ม
ค่ะ
มานี่ก็ได้คือเก่าหวยแต่ว่าให้ เอฟ ซี โทรมาโดยตรงเลยปู่สิเศร้าลงคลิป
ค่ะ ค่ะ
อ่าปู่ขอบอกไว้ซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่าต่อไปนี่จะบ่เห็นคลิปปู่ห้าเจ็ดแปดทุกช่องก็จะบ่ลงพร้อม
ค่ะ ค่ะทุกช่อง
ปิดฉากคืองวดนี้งวดสุดท้าย
ค่ะ ค่ะปู
อ่าเอาตามนั้นล่ะเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี เอ้ย
ดับเนาะปูเนาะ
เนี่ย ดับบนล่าง
ดับบนล่าง ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นสูตรดับบนล่างของปูห้าเจ็ดแปดเท่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ดับ ดับบนล่าง
ค่ะ ดับบนล่าง
นี่เท่านี้
ค่ะ ค่ะปูขาเมื่อคืนนี่มีเวลาได้ได้นอนบ่มีเวลา
<laughs>
<laughs> ได้นอนจังงีบบ่
บ่บ่บ่เมื่อคืนเนี่ยก็จนปิดโทรศัพท์จะทุ่มหนึ่งเลยปิดโทรศัพท์เลยเมื่อคืนนี่
โอ้โอ้
พันบ่ปิดก็บ่ได้นอนอีหลีแล้วเนี่ยก็เปิดโทรศัพท์คือเห็นนี่แหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
เปิดมากอะต่อสายต่อสายกันเขาจังซี่
อืม ปูจ๋า ปูจ๋าหลังหลังปล่อยไปแล้วนี่ฝันดีบ่นิมิตดีบ่คะน้อย
มันก็ฝันว่าได้กินปลากินนั่นแหละฝันกลางคืนอะไร
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ปากกากันเลย บ่อืดดอกสิ
<laughs> มันว่าอยากออกแล้วติปู ค่ะนี่เป็นเลขดับเด้อค่ะพี่น้องค่ะส่วนนี้เป็นเลขงวดนี้นะคะพี่น้องค่ะเลขงวดงวดสิมาเนี่ยนะคะสี่คู่นี่ปูว่ามาบนมาลางแน่นอนนะคะ นะคะพี่น้องสี่คู่นี่เด้อค่ะมาบนมาลางค่ะสี่คู่มาบนมาล่างนะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องป้องปลายค่ะนี่กะฟันธง จากปูห้าเจ็ดแปดเท่าเนาะค่ะ ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดคัดกะพานเนาะค่ะปูสรุปให้บน หกห้า หกแปดล่างเม็ดเดียวสามสองฟันธงโค้งสุดท้ายแล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องค่ะที่ปูสิออกคลิปค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า มันมี ซุ่มที่เอาไปตั้งกลุ่มเนาะค่ะมันเห็นให้ปูเสียหายเนาะค่ะพี่น้องค่ะปูก็เลยว่ายุติการออกคลิปงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอาไปพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะว่า โค้งสุดท้ายแต่ว่าโทรถามได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะโทรถามปูเพิ่นได้หรือว่าสอบถามทางแอดมินได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าลงคลิป ปูสิลงคลิปเป็นคลิปสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปฟันขาดจากปูห้าเจ็ดแปดบนหกห้าหกแปดล่างเม็ดเดียวสามสองคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเนาะค่ะเพราะว่ามันมีคนเอาไปตั้งกลุ่มเฮ็ดให้ปูเสียหายเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่ง ซึ่งปูบ่ได้ ตั้งกลุ่มแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อปูบ่ได้เลี่ยร่ายหรือว่าแต่อีหยังจักอย่างเนาะค่ะเพราะว่าปูเพิ่นลงคลิปไปเพื่อพี่น้องป้องไปโดยเฉพาะค่ะพี่น้องค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> ค่ะลงคลิปเพื่อพี่น้องปูบ่ได้ ตั้งกลุ่มบ่มีว่าการตั้งกลุ่มปูห้าเจ็ดแปดเลี่ยร่ายเงินนี่บ่มีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะปูเพิ่นให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ปูเฮ็ดปูถ่ายคลิปลงไปเป็นไทยทานเนาะปูเนาะว่าให้ฝากตอนพ่อแม่ซื่อๆบ่ได้มีการตั้งกลุ่มเก็บเงินแต่อย่างใดเนาะค่ะปูว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเพราะว่า สิได้ กันคนที่ว่าเอาของเราไปเฮ็ดกลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มหยังนี่ก็สิได้บ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะปูเพิ่นให้โทรถามเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้คือเก่าแต่ว่าบ่ลงคลิปโทรถามเนาะค่ะปูเนาะค่ะ
อ้าวฟังจากปูกันเนี่ย
เนี่ยฟังจากปูเขาเลยค่ะ
อืมเลขหรือว่าเลขหรือหวยกับปู่ก็ให้คือเก่าแต่ว่าให้โทรเอา
ค่ะ
ปู่สิบ่ลงคลิปอีกแล้วคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายมีบางช่องเอาไปลงตั้งกลุ่มปู่บ่ได้เฮ็ดจังซั่น
ค่ะ
อ่ามันเฮ็ดให้ปู่เสียหายแล้วก็เฮ็ดแบบนี้มันบ่ดีอ่าซ้ำตัดหนามมาโผทางเจ้าของยางนั่นละก็คือฝากไปถึงผู้ที่เป็น
ค่ะ
เอฟ ซี ของปู่นั่นละแต่คลิปนี้ก็คือเป็นคลิปสุดท้ายจบอวสานการลงคลิป
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการให้โทษเอาคือเก่า
ค่ะ
อ่าเอาตามนั่นละปู่บ่อยากให้มันเดือดร้อนบ่อยากให้มี
น้องเด้อจังใดก็เอาไปพิจารณาผู้ใดมักก็ซื้อโดนเนาะปูเนาะผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปเนาะปู
อ่า อืมอืม อ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะปูสิลงคลิปให้เบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
เออ ทุกคลิปมากปู่ก็จะบอกจังซี่
ค่ะ เป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ฟาดได้ฟาดเลยค่ะ พี่น้องค่ะถ้ามักถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นสื่อกลางหรือว่าเป็นเพียงแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องย้ำให้อีกเทื่อนึงนะคะ พี่น้องเด้อค่ะสำหรับเลข บนหกห้าหกแปดล่างเม็ดเดียวโดดๆนะคะ พี่น้องค่ะสามสองค่ะ มักกะจัดจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยค่ะ พี่น้องค่ะบ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะค่ะอ๋อค่ะบัดนี้ค่ะกะสิค่ะเศร้าๆนี่กะสิขอบคุณปูหลายๆนะคะเด้อสำหรับแนวทางแบ่งปันค่ะบัญหาจังไดก็สิได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง
เออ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  สร้างกุฏิ
เออสร้างกุฏิว่าผิดอีกแล้ว <laughs> กล่าวก็ได้
เออ สร้างกุฏิรองรับญาติโยมที่จะมาเยือน
สร้าง ค่ะ
เออ
ค่ะ
สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำสองห้องนอนติดแอร์พร้อม
ติดแอร์พร้อมนะปู
อ่า
ค่ะปูเมื่อวานนี่ เอฟ ซี มันคอมเมนต์ปูคือใจดีแท้ติดฮอตแอร์ <laughs> อ่า
น้ำร้อนมันก็
อืม
ติดแอร์ก็ได้ได้ก็ติดแอร์ไว้นี่เขาใส่แต่น้ำร้อนน้ำหนาวเขาก็ไม่ได้ใส่
ค่ะ เพื่อเพื่อญาติธรรมมาจากทางไกลเนาะปูเนาะค่ะค่ะ
อ่าอ่า
เพื่อญาติธรรม
เอามาทางไกลก็ไม่มีหมอพักนั่นเดียวก็
ค่ะ หาโรงแรมหาหยังยาก
มาจังผู้เจ็ดจังเดียวก็เจ้าก็มา
ค่ะ
โน่มอยู่ผู้เจ็ด
ค่ะค่ะค่ะปู
โอ้
ปูสันเข่าค่ะ ปูค่ะ
อืมอ่าอ่าอ่า
คลิปนี้แอดขอบคุณหลายๆนะคะ ปู
อ่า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 อะไรบ้างอะไรบ้างคลิปนี้ก็คือคือว่าให้ฟังนั่นละสุดท้าย
ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ปูค่ะค่ะ
หนาวเดือนสามนี่ก็รอผมแต่ตัว
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็ เป็นข่าวแจ้งจากปู่ห้าเจ็ดแปดเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งปู่ว่าเนาะค่ะ ถ้าปู่ลงคลิปไปเรื่อยๆจังซี่ก็สิมี วิชาชีพเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาไปตั้งกลุ่มเรี่ยรายเงินพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะว่าให้เขากลุ่ม วี ไอ พี ปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะซึ่งปู่บ่มีโครงการหรือว่านโยบายแบบนี้แต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าถ้าเลขนี่ก็ยังให้อยู่คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ก็ว่าให้โทรมาถามเอาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือบ่ โทรมาก็ติดต่อทางแอดมินมาได้เนาะค่ะถ้ามีอันใดก็สิฟ้าวแจ้ง โทรมาสัมภาษณ์เอาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิได้แจ้งข่าวให้พี่น้องป้องไป ฟังคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังไดก็ให้พี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะเอาไปพิจารณา ให้ถี่ถ้วนก่อน ลงทุนเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวเลขทุกตัวเขาได้ลดได้เนาะค่ะทางช่อง บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องปองไปมักกะจัดขัดกะพานเนาะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ได้มาตามรายละเอียด ความคืบหน้าแล้วก็ได้โตที่แน่ชัดแล้วก็เน้นหนักให้ฝากพ่อฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องแล้วเนาะค่ะถ้าพี่น้องท่านใดมักก็ลองเอาไปพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าสิบ่ได้พลาด ตัวเลขดีๆเด็ดๆเนาะค่ะจังไดแอดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะแชร์ไปหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้เนาะค่ะเพื่อผู้เพิ่น ทุกข์เพิ่นยากหรือว่าเพิ่นอยู่ทางไกลสิได้เห็นเนาะค่ะผู้เพิ่น บ่มีโชคมีหมานจักเทื่ออาจสิได้มีโชคมีหมานก็เป็นไปได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันก็บ่มีอีหยังแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่าบางเทื่อมันอาจสิมาเป๊ะๆบางเทื่อมันอาจสิบ่มาค่ะพี่น้องค่ะกะจังไดก็เอาไปลองพิจารณาเบิ่งซอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังไดก็แชร์ไปหลายๆแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้เนาะค่ะแชร์ซอยกันเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะบ่ว่าสิเดินไปทางใดขับรถขับลากะ สิได้มีกำลังใจเนาะค่ะเพราะว่าพอพี่น้องมาซอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะก็สิได้พ่อได้ค่าน้ำมันบ่ข้ามโฆษณาก็สิพอได้มีค่าน้ำมันเดินทางไปทำคลิปทำข่าวมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะบ่ว่าพ่อแม่พี่น้องสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ให้ประสบความสำเร็จเด้อ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ปู่ก็เน้นให้บนก็หกห้าหกแปดเนาะล่างสามสองเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะนี่ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของปู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะงวดที่แล้วของปู่ก็เขาหาเจ็ดล่างตรงๆเนาะค่ะงวดนี้ปู่ก็ให้ล่างสามสองเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ